สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับฝูงสัตว์ของเรานะครับนี่ อยู่กับ Pikachu ตัวนี้ครับนี่ไงครับเป็นวิ่งนี่ครับนี่ เป็นไงครับ Pikachu นี่หมาสีม่วงตัวนี้ครับ นี่ให้มันมากัดกันครับเอากัดกันใหญ่เลยครับเอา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  เอาเอาเอาหมาสีม่วงกัดครับโอ้โห นี่นี่นี่มันกัดกันใหญ่เลย อ้าวเดี๋ยวเจ้า King Kong มาร่วมวงด้วยดิครับเอา เอา King Kong ก็มาแล้วครับเอา โอ้โอ้ โอ้ ไล่กันใหญ่เลยนะครับนี่ เดี๋ยวเอาลิงมาด้วยครับลิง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 นี่ อ้าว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  อ้าวมีหมาอีกครับอ้าว อ้าวมีหมาตัวเล็กตัวนี้อีกอ้าวหมา อ้าว อ้าว นี่หมาไล่ชนจระเข้นะครับอ้าว ไก่ก็มาด้วยนะครับอ้าว ควายครับควายเอาควายนั้นเอาล้มไปแล้วควาย อ้าวช้างครับช้าง อ้าวควายนอนหงายไปเลยนะครับ เดี๋ยวให้ King Kong มาเจอเจ้า Pikachu หน่อยอ้าว โอ้ ควายกับหมาไอ้ช้างครับช้างกับหมาชนนะครับเอา ช้างนี่เก่งมากเลยนะครับโอ้ เอาเอา เอาชนนะครับช้าง โอ้ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย